เก็บคนที่เขามีคนหนึ่ง
ใช่ใช่เสียงมันตามมา
เอ้ย เอ้ย กูเห็นมึงนะ กูเห็นมึง
เฮ้ย ใครอะไม่เหรอ
เออเออได้ยินเห็นละเห็นละ
แดงปูเหรอ
ข้างหน้ามันมีเพื่อนมาด้วย เห็นปะ
พี่เอา
อุ้ยแม่งเอ้ย
เปิดตูแล้วเนี่ย
อุ้ยโดนกระแทก มันอาบูลิจี้พี่ เอ้า กูก็ว่าอะไรเดินผ่านหลังกูไปไอ้นี่มันเนียนจังหวะผู้ชายอะ ไอ้เฮียนี่จูเก่งเกิน
คุณปู่อยู่ไหนจ๊ะ
เอ้ย รอบนี้ฉันเห็นแสงแดงๆบ้างวะยังพอมีความหวัง
หมดเมืองความหวังนั่งน้ำตาริน
เฮ้ย เจอคน เจอคนแง่ เธอจ้า
เฮ้ยเจอเจอรองเท้า เกมแนวเดดบายครับ
เออได้หนึ่งศพแล้ว
เอาไอ้จอยตายคนละจอยกัน
สวย
เก็บคนที่เขามีคนหนึ่งเว้ยมา
ใช่ใช่เสียงมันตามมาครับอยู่
เอ้ย เอ้ย กูเห็นมึงนะ กูเห็นมึง
เฮ้ย ใครอะไม่เหรอ
เฮ้ย มันไปทางบ้านใหญ่ ไปทางบ้านใหญ่ โดนมาจ้วงหนึ่ง จะไม่รู้เนี่ย อ๋อ แกนปลาอยู่นี่นี่เอง แกนปลากินเลือดเร็ว ตั้งเจ็ดสิบสี่เนี่ย
นี่พี่จอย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 
เฮ้ยเก้าสิบห้า
เออ เออเห็นละ
พี่จอ ยมันจะวิ่งออกประตู โอ้ยผมไม่ทัน
เอ้า มึงไม่ดักประตูไว้ล่ะ
ดักไม่ได้มันรอหนูเดินมา เฮ้ยหนูเจอ
เออ กูได้ยินเสียงคนใช่ไหม
แถวปูแถวปูแถวปู
เออ เออ ได้ยิน เห็นละ เห็นละ
แดงปูเหรอ
ข้างหน้ามันมีเพื่อนมาด้วย เห็นปะ
พี่เอา
อุ้ย แม่งเอ้ย ฆ่ามัน
มันเจ็บหนู stamina หนูหมด
เอ้ย มันมีคนตามไป มันชนพี่ลงไป มัน มันชนพี่ลงไป
โอ้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อะไรอะไร พี่ไล่ผู้หญิงต่ออยู่ พี่ไล่ผู้หญิงต่ออยู่ เออ
เออ
มันช่วยแฟนเหรอมันช่วยแฟนเหรอ เป็นไงตายป่ะพี่
ตายหมดตายหมด
ตายแล้ว
เออ
เฮ้ย เห็นไหมว่ามันไม่ยากเป็นฆาตกร ตัวสั่นๆงันงกว่ะ
อะไรคือกัน
ตัวพี่ไงสั่นงันงก ไอ้คนโอ๊ยมาถึงเจอคนเลยว่ะเฮ้ย จ้าเอ๋ โอ้โหเห็นแล้วก็มุดรูโอ้
เฮ้ยมันเปิดประตูแล้วเนี่ย
โอ้ยโดนกระแทกมันอาบูลิจี้พี่
โมบายพี่จอย
เห็นละเห็นละ
เดินแรงจัด
โอ้ได้มาจึกหนึ่งได้มาจึกหนึ่ง
น้ำ
มุ่งมั่งกับการไล่มากพี่วิ่งตามมันอยู่ ทำไม stamina มึงเยอะจัง เหี้ยกูเหนื่อยก่อนมึงอีกเอ้าเอ้าเพื่อน เอ้าตายเลย จูมาเจอเพื่อน
ฮ่าฮ่า
มันมีคนนึงวิ่งสวนไปเกต
ไล่อยู่ไล่อยู่ จอยนะพี่จอย
ตาเอ
เออ
โดน อุ้ยรอดไปได้
เฮ้ยมันปั่นไฟ
โดนกับดักว่ะ มันโดนกับดัก
ฮ่าฮ่า
เงียบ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  ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูปิดทำไมนี่จะเดินกูเดินเล่น
เอ้า กูก็ว่าอะไรเดินผ่านหลังกูไปไอ้นี่มันเนียนจังหวะผู้ชายอ่ะ มันเอามีดมาแทงกูด้วยเนี่ยแสบมากนะ กูไปไหน ทำกูแสบมากนะ ไอ้เคียนี้จูเก่งเกิน
โอ้กดผิด
พยายามโซ่สีขาวๆเอาไว้อะ
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้ปู่
เฮ้ยตาเอ๋ เอาเฮียเอ้ย เลื่อยดับ
เฮ้ยหนูเจอหนูเจอ
นั่นแหละที่กูบอกตาเอ๋อะ
หืม
ฆ่ามันไอ้มอยฆ่ามันอืมอืมอืม
เฮ้ยเออ
ไม่ไม่ผู้หญิงผู้หญิงเหลือผู้ชายคนเดียวละ
ผู้ชายอยู่ข้างล่างผู้ชาย
มันอยู่ใส่วะ
ถ้าอยู่ข้างล่างนะพี่ว่า
ครับ
เฮ้ย เจอพอดีเลยดูตัวจอย
กดสกอร์เมาส์ดูกด
กดมา
กดสกอร์เมาส์ดู
นี่ไงคุณปู่ร้องพอดีเลย ตาเอ๋คุณผู้ชายดักหน้ามันไหม
<laughs> กระทืบ อันนี้ให้ไม้ผ่าน ที่ไหนวะเยี่ยเยี่ยระยะไกลว่ะ
เอวหวานเอวหวานตามเอวหวานตาม
เฮ้ยมันจะลงท่อ
ไปหามึงด้วย
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันสู้ว่ะเฮ้ยกูไปช่วยอยู่เกต เฮ้ยมันส่วนอีกแล้ววะ
มันมีมีดกันเหรอ
น่าจะอัพนั่นมันเลย
โอ้ย มึงหนีไปไหนเยอะแยะ
เออ
เฮ้ย เฮ้
อืม
ยไอ้ผู้ชายมันจู๊เก่งนะเอาเรื่องเหอะไหลกระแทกปุ๊บแล้วเอามีด
มีทั้งไหลมีทั้งมีดมีทั้งไหลมีทั้งมีด
จิ้มต่อโอ้โหกูแบบโอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้าเฮ้ยมันสู้ว่ะไอ้กูไปช่วยอยู่เกตเก็บสี่เว้ย
เดี๋ยว
อู้หู ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ